สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงพี่ตุ๊กหรือเปล่าเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจเรื่องวุ้นๆของตุ๊กด้วยนะ วันนี้พี่ตุ๊กก็จะมาทำวุ้นปีโป้ เนื่องมาจากว่าวุ้นไอ้มะพร้าวเราขาดตลาด ลูกค้าสั่งพอดี บอกคุณลูกค้าถ้าตอนนี้ได้เป็นวุ้นปีโป้นะ ลูกค้าก็บอกว่าได้เลยค่ะว่าจะสั่งเป็นวุ้นปีโป้อยู่แล้วเชียว บอกโอเค เข้าใจตรงกันรักนะจุ๊บจุ๊บ เราทำฐานก่อนเลยครับทำฐานเสร็จแล้วพี่ตุ๊กเจาะรูครับ เจาะรูเสร็จปุ๊บเอาปีโป้ใส่เข้าไปเลย นะ เดี๋ยวเวลาที่แกะนะพี่ตุ๊กก็จะบอกอีกทีหนึ่งเพราะว่าพี่ตุ๊กลืมถ่ายตอนแรก ให้เห็นว่าตอนที่พี่ตุ๊กทำฐานเนี่ยทำยังไง นี่เอาปีโป้ใส่เอาวุ้นกะทิไปใส่ให้เรียบร้อย ได้มาแล้วแต่แล มา มาช่วยกันแกะแม่พิมพ์กันเลย ว้าว แกะแล้วจ้า แข็งได้ที่ ไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ อย่างน้อยก็หนึ่งชั่วโมงแหละ ฐานมันขนาด หนาหน่อยเนาะ วิธีการแหวกแหวกแหวกด้านข้างก่อน แล้วก็ ทำทะระแรมทำทำทาราแรมอ้าวออกสิลูกออกสิลูก เดี๋ยวแม่ก็ขายขี้หน้าหรอกลูก ออกแล้ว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  มามะมามะ เย้ออกมาแล้วว้าวสวยไหมคะ สวยไหมคะ ไอ้ตรงตุ้มตุ้มที่ว่าเป็นสีพาสเทลอ่ะพี่ตุ๊กก็ ใช้สีผสมนะแล้วก็เอามาหยอดทีละจุดทีละจุดก่อน แม่พิมพ์อันนี้สวยค่ะ ควรจะมีนะจ๊ะ ควรจะมีเป็นอย่างยิ่ง ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแบบ ธีมเหมือนแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงมียูนิคอร์นอะไรประมาณเนี้ยพี่ตุ๊กก็โอเคเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ สีสันอะผู้หญิงผู้หญิงแน่นอนตุ๊กตาก็แบบตะมุตะมิน้องหมีก็ไม่ต้องเอาเหมือนจริงหรอก เอาเป็นสีแบบ เป็นสีพาสเทลสีเบาๆสีหายใจไม่ออก <sighs> ทำทีนึงเราก็ต้องตอนหยอดสีเราก็ต้องหยุดหายใจก่อนแล้วก็สลัดสีไปไม่งั้นมือพี่ตุ๊กหนักแน่นอน เห็นไหมคะสีจะออกเป็นแบบว่าสีชมพูสีม่วงอ่อนสีเขียวแอปเปิ้ล อันนี้ก็ยูนิคอร์นจัดไปครับ ตรงข้างหลังเขาก็จะมีเปียเป็นต่างๆสีต่างๆเนาะ ว้าว บ้านสีฟ้า บ้านในฝัน ยูนิคอร์นเสริมไป เอาทุกอย่างมาจัดแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ข้างบนค่ะ หน้าเค้กเลย ลูกค้าอายุหกขวบนะคะ พี่ตุ๊กก็จะมีตัวเลขหกอยู่ข้างหน้าด้วยเป็นป้าย น่ารักกิ๊บเก๋บริก้า แล้วก็มีโมเดลแซมเข้าไปหน่อยหนึ่งนะ โทษฐานเราก็ซื้อมาแล้วเนาะ อยากใส่ให้มันได้อะไรประมาณเนี้ย นี่ เรียบร้อยแล้ว เลิศไหมคะ ลูกค้าแฮปปี้มาก